สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูมุกอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูมุกมีการทดลองสนุกๆมาให้เด็กๆได้ทดลองกันด้วยค่ะ นั่นก็คือการทดลอง น้ำไต่เชือก เด็กๆดูบนโต๊ะของครูมุกนะคะ ครูมุกมีอะไรอยู่เอ่ย ใช่แล้วค่ะ ครูมุกมีแก้วน้ำทั้งสองใบ แก้วที่หนึ่งใส่น้ำ แก้วที่สองครูมุกใส่น้ำไหมคะ ไม่ได้ใส่น้ำค่ะ และในวันนี้นะคะครูมุกจะมาทดลองให้เด็กๆดูค่ะ ถ้าครูมุกเทน้ำจากแก้วนี้ ใส่ลงไปในแก้วนี้ โดยที่ครูมุกไม่ขยับมือเลยนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นครูมุกจะสามารถเทน้ำแก้วนี้ ใส่ลงไปในแก้วนี้ได้ไหม เดี๋ยวเราลองมานับไปพร้อมๆกันนะคะหนึ่ง สอง สาม อ๋อ เกิดอะไรขึ้นคะเด็กๆ น้ำหกหมดเลยค่ะ แต่วันนี้ครูมุกมีวิธีค่ะ ที่จะสามารถถ่ายน้ำจากแก้วนี้ ลงมาในแก้วนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
เรามาดูวัสดุอุปกรณ์ในการทดลองกันเลยนะคะ แก้วใส เชือก สีผสมอาหาร และน้ำสะอาดค่ะ
เรามาดูวิธีการทดลองกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆเตรียมน้ำนะคะ ใส่สีผสมอาหารไว้หนึ่งแก้วแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ หยิบเชือกมาเลยค่ะ ตัดเชือกนะคะ ความยาวประมาณนี้ค่ะ หรือจะสั้นกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วนำปลายเชือกค่ะ ติดลงไปนะคะ ที่ก้นแก้วแบบนี้ โดยใช้สกอตเทปค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยติดนะคะ ติดลงไปที่ก้นแก้วแบบนี้ ติดให้แน่นเลยนะคะ เพราะเราจะต้องเทน้ำใส่ลงไป เมื่อแน่นแล้วนะคะ ตั้งแก้วขึ้นค่ะ แล้วเทน้ำลงไปนะคะ ประมาณครึ่งแก้วค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะต้องจุ่มเชือกลงไป ให้เปียกก่อนเลยค่ะ ทั่วเส้นเลยแบบนี้นะคะ เมื่อเปียกทั่วแล้วหยิบเชือกขึ้นมาค่ะ ใส่ปลายเชือกไว้อีกแก้วใบหนึ่ง แล้วเรามาเริ่มทำการทดลองกันเลยนะคะ เรามาลองเทกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม ดูซิว่าน้ำจะหกหรือเปล่า จะสามารถถ่ายน้ำลงไปอีกแก้วใบหนึ่งได้ไหม มาดูกันเลยค่ะ ว้าว เป็นยังไงคะเด็กๆ เกิดอะไรขึ้นดูสิคะ เกิดอะไรขึ้นคะ น้ำไต่ลงไปตามเชือก เด็กๆสามารถให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยจับมือได้นะคะ เพราะว่าเป็นการฝึกสมาธิ ไต่ตามเชือกแบบนี้ค่ะ แต่เด็กๆต้องค่อยๆเทนะคะ ขั้นตอนนี้เด็กๆจะต้องมีสมาธิ
เทไปเรื่อยๆนะคะ เทจนหมดแก้วแบบนี้เลยค่ะ การทดลองนี้เกิดจากแรงตึงของผิวน้ำ เชือกและน้ำมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน เทออกมาทำให้น้ำไหลตามเชือก
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ การทดลองน้ำไต่เชือกสนุกใช่ไหมคะ เด็กๆไปทำการทดลองนี้กับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนะคะ ถึงแม้ว่าน้ำจะหกเลอะเทอะบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ เป็นการฝึกสมาธิของเด็กๆด้วย แล้วอย่าลืมถ่ายภาพหรือคลิปวิดีโอสั้นๆมาฝากครูมุกด้วยนะคะ แต่วันนี้ครูมุกต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย